นะครับมารอลุ้นกันนะครับ มาแล้วนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับให้ลุงลงมาเลย
นะครับพี่อุ๊บถือช่วยไหมครับ
มาให้ลุงพลขึ้นบ้านใหม่ เดี๋ยวไปกกอกวันบินไปเย็นวันที่ 26 ครับ
เอาวันนี้ พรุ่งนี้
ไปบินเย็น26 ถึงกกอก 26 นี่ลูกคุณสมบัติเมธานีแอนนาเบล ลูกดรสุรินทร์เมธานี
ดูเลย
ดรสุรินทร์เมธานีลูกชายคุณสมบัติเมธานี
อ๋อครับสวัสดีครับ
แอนนาเบลน้องเหลืองไหลเกมพี่แพทมาเลยสามหนุ่มมาเลยสามหนุ่มมาเลยสามหนุ่มมาเลยชาไทย ครูชาไทยครูสอนเดินแบบลุงพลป้าแตน
ผู้สอนเดินแบบก็มานะครับโอ้โห
นี่นะคะ
วันนี้
หล่อ
ยิบแก๊กกันเลยทีเดียวนะครับ
แม่อุ๊บนะคะ
แม่อุ๊บเรานะครับได้อะไรมาให้ครับ
ครับข้างครับวันนี้
ลุงพลป้าแตนครับขึ้นบ้านใหม่เอามาให้ที่เลยที่เกียรติถือขึ้นเครื่องบิน
<laughs>
ที่ไหนนี่รถคันนี้เกียรติ31
โอ้ยครับ
หวยลุงพลออก996
996อีกแล้วครับ
9779 ออกท้ายลาวฮานอยออกเต็มเลย เดี๋ยวแม่จะฟาดให้หมดเลยงวดนี้ สวัสดีครับดรสุรินทร์ครับว่าไงครับลูกชายคุณสมบัติเมธานีคนที่สองครับ
มีอะไรกล่าวได้นะครับมีอะไรกล่าวได้เลย
ครับก็ยินดีนะครับมาร่วมงานนะครับ ทุกคนเลยนะครับ แล้วก็อิจฉาลุงพลมากเลยแฟนคลับเยอะแยะเลย
วันหลังมานอนแถวนี้ได้ไหมบ้านใครอ่ะ
พี่แอลพี่แอลพี่แอล
อันนี้ป้าอะไรป้าถอนป้าจำลองป้าจำลอง
พักไหนกันครับเมื่อคืน
ที่ทำป่วยกันนะที่ให้
พักที่ไหน
นั่งรถตู้มาเลยครับ
อ๋อ
นั่งรถตู้มาไม่ได้พัก
ไม่นึกว่านอนนี่ไม่ได้นอนใช่ไหม
ไม่ได้นอน
ดรสุรินทร์เมธานีลูกชายคุณสมบัติ
ผู้ใหญ่ใจดีเรานะครับ
ทันไหมทันคุณสมบัติไหม ครูชาไทยครูสอนเดินแบบ ลุงพลป้าแตนแอนนาเบลน้ำเหลืองไหลดาวตลกหญิงคนใหม่แอนนาเบล
ดาวรุ่งคนใหม่ครับ
ยูโรพระเอกใหม่นะฮะช่อง7น้องเจมส์พี่ดับรถก่อนดับรถก่อนดับรถก่อนเจมส์พี่เดี๋ยวเรามาให้ป้าแตนเลยป้าแตนขา ป้าแตน
นี่ก็มีชื่อท่านไหม
อะไรครับ ไม่รู้เลยเขานั่นมาเนี่ยเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นสิริมงคลช้าง
โคชสาร
มอบให้ป้าแตนลุงพลขึ้นบ้านใหม่ แล้วเดี๋ยวบินตามไปส่วนเงินนะเดี๋ยวเอาที่หลัง <laughs> ลุงพลอยู่ไหนมาแล้วก่อนนะลุงพลเรียกมา
ลุงพลแต่
แต่งตัว
เหรอขี้แตกเหรอ
ตรงๆครับ
วันนี้จะรำกับป้าแตนไม่อยากค่ะเดี๋ยวให้ลุงพลมาถอด นี่ดรสุรินทร์วันนี้เจอกันยังเจอกันที่
ทำไมวันนี้พี่อุ๊บพกหนุ่มๆมาเยอะจังเลย
เขาเอามาล่อชะนีที่แถวหนองบัวแดง เอามาใกล้ๆถ้าใครจำลูกติดไม่ได้เหรอ
จำได้จำได้
หน่อย นี่มาดามปัดเดี๋ยวชุดให้ป้าแตนเตรียม
มาแล้วนะครับ
อ่ะไป
สวยจังเลยตั้งหูอ่ะตั้งหูอะไรตั้งหูตั้งหูเขาเรียกอะ
แต่ก็สวยนะดูสิ
ไม่พายนะเนี่ยไม่พายเลย
ได้ข่าวว่ากินของเปรี้ยวเหรอ
ได้
เปรี้ยว
แปลกแล้วเนี่ย
เหรอมีข่าวดีป่ะ
ไม่มี
มีเหอะอยาก
วันนั้นที่กิน ป้าแตนวันนั้นที่กิน อ๋อกินมะขามป้อมเหรอ
เออคนเขาก็ลือกัน
เมื่อคืนช่องพิษหนูทั้งคืนเลยเมื่อคืนเนี้ย
เขาไม่มัน ไม่ดูข่าวเขาบอกสงสัยป้าแตนจะมีข่าวดี เรานึกใจป้าแตนท้องแน่ <laughs> ดีใจจะได้หลาน
หมาหนักหรือเปล่าเนี่ย
ไม่หนักไม่ได้ใจนะนี่สวยไหมคนนี้เอาไปกอกๆได้ไหม
สวยค่ะ
แอนนาเบลน้ำเหลืองไหล อ่ะไปเดี๋ยว
ขับเข้าบ้าน
อ่ะเข้าเลยอ่ะมาเชิญเลยอ่ะมาเข้ามา
มีหลายรูปแบบมากเลยเนาะ
เดี๋ยวจะถ่ายอีกแป๊บเดียว5 นาทีเสร็จอ่ะเลยเอาจัดการป้าแตนเลย อ่ะนั่ง
จัดการหนูเหรอ
ป้าแตนไปนั่ง